ระหว่างบวชถือศีล7วัน นี้หากมีธุระจำเป็นต้องไปทำสัก 5-6 ชั่วโมงข้างนอกจะออกไปได้หรือไม่หากออกไปต้องขออนุญาตใครศีลจะขาดหรือไม่ แล้วเสร็จธุระแล้วก็มาวิปัสสนาต่อ เวลาไปทั้งชุดขาวค่ะ ก็ลาพระอาจารย์เนี่ยบอกขอมีธุระด่วนก็บอกท่านเท่านั้นแต่เดี๋ยวจะกลับมา ให้ท่านรับทราบ แล้วท่านบอกมันจำเป็นไหมหรืออะไรไหมก็ตอบคำถามให้ดีๆก็แล้วกัน แล้วก็เลือกองค์ดีๆเลือกองค์ใจดีหน่อย เลือกองค์ใจไม่ดีก็โยมก็ลาไปเลยเดี๋ยวก็มาใหม่ <laughs> บอกแล้วพระไม่เหมือนกัน สำนักเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย ยังไม่ต้องพูดถึงต่างวัดเลย นะ อาตมาถ้าเป็นอาตมาโยมอะไรโยมมีธุระอะไรแล้วไปยังไงอ๋อขับรถมาเองค่ะ เดี๋ยวขับรถไปทำธุระสัก 5-6 ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมา แล้วนุ่งชุดขาวไปค่ะชุดขาวในโยมสะดวกกับทำธุระไม่เล่า นะศีลไม่ขาดไหมถามว่าศีลขาดไหมศีลไม่ขาด ศีลไม่ได้ขาด คุณรักษาศีลแล้วจนกว่าคุณจะลาศีล หรือไม่ก็คุณผิดข้อใดข้อหนึ่ง ศีล8นี่ก็คือผิดข้อเดียวผิดหมดนะทั้ง8ข้อนะ เพราะมันไม่มีวิสุงวิสุง ทีละข้อถ้าเผื่อรับศีล5นะมีวิสุงวิสุงคือทีละข้อผิดทีละข้อขาดทีละข้อ แต่ศีล8นี่รวมหมดเพราะมันเกื้อกัน เกื้อหนุนกันหมด ทั้ง8ข้อ ถ้าเราเข้าใจศีล8เนี่ยคุณได้นิสัยเลยคุณเป็นนิสัยเป็นพรหมเลย พรหมคุณต้องเข้มกว่าเทวดา ศีล5เป็นเทวดา เป็นเทวดาศีล8เป็นพรหมนะ